สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็มาทำแบบฝึกเสริมพัฒนาการในเรื่องราวของธรรมชาติรอบตัวเด็กกันค่ะเด็กๆค่ะ ในหน่วยที่สองสัตว์โลกน่ารักค่ะกิจกรรมที่หนึ่งนะคะทายเสียงสัตว์เลี้ยงกันค่ะมีจุดประสงค์เพื่อนะคะข้อที่หนึ่งเพื่อเด็กๆได้ฝึกสมาธิในการฟังทำความเข้าใจและจับคู่ภาพสัตว์ที่เป็นคำตอบได้ค่ะข้อที่สองนะคะเพื่อเด็กได้บอกลักษณะและประโยชน์ของภาพสัตว์ เลี้ยงที่กำหนดได้ค่ะเด็กขาเอาละค่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปกับคุณครูยังคะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะเราไปฟังเสียงสัตว์เลี้ยงพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กขาเด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่แปดนะคะลูกหน้าที่แปดกับหน้าที่เก้านะคะ เรามาดูค่ะหน่วยที่สองนะคะสัตว์โลกน่ารัก สัตว์โลกน่ารักนะคะก็บอกว่านะคะสนทนาจากภาพนะคะแล้ววงกลมล้อมรอบสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าที่หนูเคยพบเห็นนะคะเรามาดูกันก่อนนะคะว่านะคะสัตว์รอบๆตัวเรานะคะแบ่งตามลักษณะได้อยู่นะคะสองประเภทด้วยกันคือเรามาดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะออยู่รอบตัวเราก็มีสองประเภทก็คือสัตว์เลี้ยงไว้ภายในบ้านนะคะ เช่นวัว แมวสุนัขเป็ดไก่นะคะแล้วก็อันที่สองก็คือสัตว์ป่าอาศัยอยู่ในป่าเช่นสิงโตม้าลายยีราฟแล้วก็ช้างนี่คือยกตัวอย่างนะคะเรามาดูค่ะสัตว์เลี้ยงนะคะเมื่อกี้ก็บอกว่าให้เด็กๆเนี่ยวงกลมล้อมรอบ สัตว์เลี้ยงที่ หนูเคยเห็นนะคะลูกเรามาดูสัตว์เลี้ยงอันแรกเลยวัวหนูก็เห็นไหมคะลูกวัวนะคะวัวนะคะผลิตน้ำนมให้เราได้ดื่มกินนะคะมีประโยชน์มากมายนะคะวัวภาษาอังกฤษอ่านว่าข้าว ข้าวนะคะวัววัววัวนะคะต่อไปค่ะตัวที่สองก็คืออะไรคะลูกนะคะ สุนัขสออุสุนออะขอนักสุนัขภาษาอังกฤษอ่านว่า dog Dog นะคะ สุนัขนั่นเองนะคะ ออกลูกเป็นตัวเลี้ยงลูกน้ำนมวัวก็เหมือนกันนะคะ ออกลูกเป็นตัวเลี้ยงลูกน้ำนมค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูนะคะ ต่อไปค่ะตัวที่สามก็คืออะไรคะลูกแมวมอเอวแมวภาษาอังกฤษนั้นว่า cat cat นะคะแมวออกลูกเป็นตัวเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเหมือนกันนะคะออกครั้งละหลายตัวนะคะเหมือนเช่นเดียวกันกับสุนัขนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูตัวต่อไปนะคะก็คือ พ่อไก่นะคะพอพอพอเอกพ่อกอยไก่ไก่ไก่พ่อไก่นะคะอ่านี่คือก็คือไก่ตัวผู้นั่นเองนะคะไก่จะมีลักษณะเป็นสองขานะคะอ่า อันนี้ตัวผู้จะไม่ออกไข่นะคะภาษาอังกฤษอ่านว่านะคะภาษาอังกฤษว่า cock cock นะคะต่อไปค่ะตัวสุดท้ายก็คืออะไรคะลูกเป็ดค่ะปอเอดอเป็ดนะคะภาษาอังกฤษอ่านว่า duck duck นะคะอ่า duck นะคะ D U C K อ่านว่าปอเอดอเป็ดเป็นอย่างไรบ้างคะ ที่คุณครูกล่าวมาข้างต้นนะคะมีวัวสุนัขแล้วก็แมวพ่อไก่เป็ดหนูเคยเห็นหรือเปล่าคะแต่หนูเคยเห็นหนูวงกลมได้หมดเลยนะคะเด็กขา ต่อไปเรามาดูสัตว์ป่ากันค่ะเด็กขาสัตว์ป่าเอาเรามาดูตัวแรกเลยนะคะตัวแรกค่ะลูกม้าลายมอมามาโทมาลออายอลายม้าลายภาษาอังกฤษนั้นว่า zebra zebra หนูก็เห็นไหมคะตัวจริงถ้าหนูก็เห็นหนูวงกลม นะคะหนูวงกลมได้เลยค่ะถ้าหนูเคยเห็นถ้าหนูไม่เคยเห็นหนูก็ไม่ต้องวงกลมนะคะต่อไปตัวที่สองก็คือ ช้างค่ะชออางอช้างช้างโทช้างหนูก็เห็นไหมคะตัวจริงถ้าหนูก็เห็นก็วงกลมเลยภาษาอังกฤษนั้นว่า elephant elephant นะคะก็คือช้างค่ะต่อไปค่ะตัวที่สามคือตัวอะไรคะลูก giraffe giraffe นะคะยอยีรอฟอรับยีราฟนะคะหนูก็เห็นไหมคะส่วนมากอันนี้ก็เป็นสัตว์ป่ามันจะอยู่ในสวนสัตว์อ่าเขามาเลี้ยงไว้ได้นะคะอ่าเราไม่ค่อยเจอถ้าเจอหนูก็วงกลมเลยต่อไปค่ะตัวสุดท้ายสิงโตนะคะสิงโตก็คือ lion lion ซอยอสิงโตโตสิงโตหนูเคยเห็นไหมคะถ้าหนูเคยเห็นหนูก็วงกลมเลยนะคะเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้ายออกลูกเป็นตัวนะคะกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารด้วยนะคะใครๆก็กลัวนะคะทีนี้กิจกรรมชวนคิดที่นี่ก็บอกว่าให้เด็กๆทำท่าทางเลียนแบบสัตว์ที่ตัวเองชอบนะคะก็ลองดูนะคะ ให้ทาย กับเพื่อนๆเด็กตอนนี้เราก็ ไม่ได้มาโรงเรียนหนูก็เล่นทายกับน้องเล่นทายกับพี่หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะเด็กขาเอาล่ะค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปค่ะเด็กคะกิจกรรมที่หนึ่งนะคะกิจกรรมที่หนึ่งนะคะหน้าที่เก้าค่ะทายเสียงสัตว์เลี้ยงนะคะทายเสียงสัตว์เลี้ยงนะคะอ้าวมันจะมีฝั่งนี้เป็นคำทายฝั่งนี้ก็เป็นเสียงสัตว์นะคะลูกเรามาดูดูสัตว์กันก่อนนะคะอันนี้คือตัวแรกคือแมวนะคะมอแอวอแมวภาษาอังกฤษอ่านว่า cat cat นะคะ C A T นะคะก็สะกดนะคะเด็กก็เขียนตามรอยเส้นประด้วยนะคะ ต่อไปตัวที่สองก็คือ dog dog นะคะสออุสุนออะขอนักสุนัขหรือหมานั่นเองค่ะเด็กขา ต่อไปค่ะตัวที่สามนะคะตัวอะไรคะลูกตัวหมูหอมออูหมูภาษาอังกฤษอ่านว่า pig pig P I G นะคะ pig นะคะอ่านะคะเรามาดูนะคะต่อไปค่ะตัวต่อไปสุดท้ายเลยนะคะพ่อไก่พอพอพอเอกพ่อกอยไก่ไก่เอกไก่พ่อไก่ภาษาอังกฤษอ่านว่า cock cock อ้าวล่ะค่ะเรามาดูกันนะคะตรงนี้อ้าวเขาจะถามเลยนะคะตรงนี้เรามาดูปริศนาคำทายนะคะเอกอีเอกเอกเสียงขันของใคร ปลุกเราเช้าตรู่ฉะนั้นเด็กขาน่าจะเป็นเสียงของอะไรคะ อ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเสียงอะไรเอ่ยลากมาเลยเสียงอะไรคะน่าจะเป็นเสียงของใครเอ่ยไปทางไหนก็แล้วแต่นะคะเด็กๆขาน่าจะเป็นเสียงของพี่ ไก่นั่นเองใช่ไหมคะลากมาเลยต่อไปค่ะ เมียวเมียวเสียงเรียกของใคร วิ่งไล่จับหนูนะคะเมียวเมียวเสียงเรียกของใครวิ่งไล่จับหนูเด็กขาเราไปดูกันค่ะอะไรนะเมียวเมียวใครเอ่ยใครคะอ่าเจอแล้วใช่ไหมคะก็คือ น้องแมวนั่นเองก็ลากไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะตัวที่สามห้องห้องห้องเสียงเห่าของใครทักทายเจ้าของ ห้องห้องห้องเสียงเห่าของใครทักทายเจ้าของอ่าเสียงห้องห้องใครเห่าอะคะลูกอ่า พี่หมานั่นเองอยู่ไหนคะก็ลากไปเลยนะคะลากไปเลยอยู่นี่ค่ะสุดท้ายค่ะเด็กขา อูดอูดอูดเสียงร้องของใคร อยู่ในคอกเอ่ยอูดอูดอูดเสียงร้องของใครอยู่ในคอกเอ่ยเสียงใครคะลูกเสียงน้องหมูใช่ไหมคะหมูอยู่ไหนคะ เด็กก็ลากไปเลยค่ะนี่ง่ายเจอแล้วเยี่ยมเลยใช่ไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเอาละค่ะวันนี้ก็ อ่าเด็กๆตั้งใจทำนะคะอย่าลืมเขียนตามรอยเส้นประด้วยนะคะลูกทุกตัวเลยนะคะลองทำเสียงสัตว์ร้องดูนะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูก็ขอลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย